สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยนะครับวันนี้ก็มีทั้งหมด 3 รายการนะครับไปเริ่มที่รายการแรกนะครับศึกเจ้ามวยไทยที่อ้อมน้อยทางช่อง 3 นะครับก็ มาตอนเที่ยง 15 นะครับคู่ที่1นะครับเป็น ตัดเชือกมวยรอบ แชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 13 นะครับเป็นการเจอกันของพันเอกพีเคแสนชัยนะครับ วันนี้เจอกับเจ้าสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะนะครับพันเอกนี่มวยจากบึงกาฬนะครับซ้อมพีเคแสนชัยนะครับ แฝดพี่ของพันโทนะครับก็ประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าสิงห์ชนะนะครับมวยจากพัทลุงนะครับซ้อมต่อแย้มสวนนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีเสมอเจ้าพันเอกมานะครับคู่นี้ ชอบไปที่พันเอกนะครับเคยเสมอกันมานะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับ เป็นการเจอกันของบุสลีตอบุญมีฤทธิ์นะครับวันนี้เจอกับเจ้า เพชรนาทีพยัคฆ์กันทรนะครับ เจ้าบุสลีนี่มวยจากสุราษฎร์นะครับซ้อมสอบุญมีฤทธิ์นะครับก็ประเภทมวยซ้ายเข่าในเหนียวนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเพชรนาวีนะครับมวยจากพัทลุงนะครับก็ประเภทมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับคู่นี้ชอบไปที่บุสลีนะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของเจ้ามนัสต่อแย้มสวนนะครับเจอกับซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับมนัสนี่มวยจากนครศรีนะครับซ้อมต่อแย้มสวนนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับขณะที่คู่ชกนะครับ ซันเดย์นะครับมวยจากเชียงใหม่นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานน้องบูมเด็กเซียนนะครับก็ประเภทมวยเตะหนักต่อยแรงนะครับครบเครื่องกาแลกาบวกนะครับคู่นี้ชอบไปที่มนัสนะครับและก็คู่ที่4นะครับหลังคู่เอกนะครับซูเปอร์แบงค์ จอลลี่ยิมนะครับ <coughs> เจอกับเจ้าพลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าพลังทรัพย์นะครับมวยชอบรายการศึกเจ้ามวยไทยนะครับ ชอบมนัสนะครับมนัสต่อแย้มสวนนะครับ และก็ เจ้าพันเอกนะครับมนัสและก็พันเอกนะครับส่วนรายการที่2นะครับเป็นรายการศึก PPTV เกียรติเพชรนะครับ ทางช่อง PPTV 36 ก็จัดโดยทีมงานเกียรติเพชรนะครับคู่ที่1นะครับจอมแก่นสอเดชพันธ์นะครับเจอกับซูเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์นะครับคู่นี้สู้กันพิกัด100 ปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าจอมแก่นนะครับและก็คู่ที่2นะครับพันโหดแอสสันป่าตองนะครับเจอกับเจ้า <coughs> ลุงฤทธิ์พอพิมพ์อ่อนนะครับพันโหดเนี่ยมวยจากเชียงใหม่นะครับซ้อมเดอะแบร์ไฟท์คลับนะครับที่เชียงใหม่นะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าลุงฤทธิ์นะครับมวยจากศรีสะเกษนะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่พันโหดนะครับแล้วก็คู่รองนะครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับคนเหนือดวงนะครับเจอกับนิติกร JP Power นะครับ เจ้าเหนือเพชรนี่มวยจากแม่ฮ่องสอนนะครับก็ประเภทมวยไฟเตอร์นะครับขณะที่นิธิกรนะครับมวยจากกรุงเทพนะครับซ้อมเพชรเจริญวิทย์นะครับคู่นี้ชอบเหนือเพชรนะครับชอบลูกบูลูกหนักลูกแรงนะครับถ้าราคาเป็นต่อยังก็ ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่เอกนะครับทหารเอกนายกเอทัศวานะครับเจอกับเด็กดอยเทียนมวยไทยนะครับทหารเอกเนี่ยมวยจากระนองนะครับ ซ้อมสอโชคมีชัยนะครับก็ประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีครับขณะที่เด็กดอยนะครับมวยจากเมียนมานะครับซ้อม TN มวยไทยนะครับอยู่กับทีมงานพี่นกน้อยนะครับน้องนุ่มนิ่มนะครับก็ประเภทมวยซ้ายสปีดต้นจัดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ทหารเอกนะครับดูครบเครื่องกว่านะครับมวยชอบรายการศึก PPTV เกียรติเพชรนะครับทหารเอกนะครับและก็เหนือเพชรนะครับส่วนรายการช่วงเย็นนะครับก็เป็นรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับก็ สัญจรไปที่ลพบุรีนะครับ ไปดูคู่ที่3นะครับเป็นการป้องกันแชมป์112 ปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์นะครับตาลเดี่ยวปอประวิทย์นะครับ เจอกับเด็กเมืองชนสตเหี่ยวบางแสนนะครับคู่นี้ชอบเด็กเมืองชนนะครับและก็คู่ที่4นะครับคู่เอก ยางดำจิตเมืองนนท์นะครับเจอกับเจ้า บิลาดินสอพูลสวัสดิ์นะครับยางดำมวยจากจังหวัดตากนะครับซ้อมจิตเมืองนนท์นะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับขณะที่บิลาดินนี่มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมแสงมรกตนะครับคู่นี้ชอบไปที่ยางดำนะครับและก็คู่ที่5นะครับเพชรสุพรรณปอประจันศรีนะครับ เจอกับเจ้าเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับเพชรสุพรรณมวยจากสุพรรณบุรีนะครับก็ประเภทมวยซ้ายเก่าเกมนะครับขณะที่เพชรแสนชัยเนี่ย มวยจากโคราชนะครับซ้อมจิตเมืองนนท์นะครับก็ประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรสุพรรณนะครับและก็คู่ที่6นะครับลูกนิมิตเจอกับยอดวิทยานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าลูกนิมิตนะครับคู่เอกนะครับมวยชอบรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับชอบลูกนิมิตนะครับและก็เพชรสุพรรณนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ